สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 179 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 179 กันนะคะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกันทั้งหมด 22 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคุณท่านหากเช่นนะคะ หากวันนี้ท่านนะคะสนใจหมายเลข 6 แจ้งปิดหมายเลข 6 เข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้ก็เป็นพระห่างมากนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะคะพี่ๆองค์ลงรักปิดทองงดงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะนี่ค่ะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หรือหากท่านใดนะคะ สนใจหมายเลขที่ 11 ค่ะ รายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ พี่ๆเป็นองค์หล่อโบราณนะคะ เป็นพิมพ์นิยมค่ะ ท่านใดสนใจแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่าย ๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทานจองทานได้หมายเลขไหนไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากันเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะหมายเลข 17 18 ก็เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ หมายเลข 19 หลวงพ่อสุดค่ะ หรือท่านใดสนใจหลวงปู่ศิรานะคะ ก็มีหมายเลข 21 20 21 22 นะคะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะท่านใดสนใจหมายเลข1นะคะ ขออนุญาตเปิดด้วยชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดเบญจภาคีค่ะ รวยราบยศเงินทองนะคะพี่ๆรวม 5 พุทธคุณเลยนะคะ 5 องค์ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ หมายเลข1วันนี้ค่ะ พี่ๆนะคะจะได้รับนะคะทั้งหมด 5 องค์เป็นชุดเบญจภาคีนะคะ มีพระนางพญานะคะพิษณุโลกค่ะ พระรอดกุรำพูนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ พระผงสุพรรณนะคะ พระซุ้มกอนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ เก็บให้เป็นชุดเลยนะคะพี่นี่ค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ มีเพียงแค่1ชุดเท่านั้น ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันง่ายๆนะคะพี่ๆหากวันนี้ท่านใดสนใจชุดนี้นะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่750 บาทเท่านั้นค่ะ 750 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นชุดเบญจภาคีนะคะ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนนะพี่ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างกันนะคะนี่ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่องค์สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อหามวลสารดีนะคะ องค์เก่าเดิมค่ะนี่ค่ะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ พระซุ้มกอนะคะพี่นี่ค่ะ ไม่มีหักซ่อมใดทั้งสิ้นนะคะ อยู่ในกล่องดูแลรักษาอย่างดีเลยนะคะ หรือเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะให้ชมกันชัดๆนะคะพี่องค์งามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นชุดเบญจภาคีท่านใดตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะ ไม่พลาดนะคะพี่ๆไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ มีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้ค่ะ หมายเลข1นะคะ หากท่านใดศรัทธาวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่750 บาทได้รับทั้งหมด5องค์ด้วยกันนะคะ ชุดเบญจภาคีค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลข2ค่ะรายการนี้นะคะพี่เป็นเหรียญร5ยอดนิยมนะคะ พี่ๆนะคะจะได้รับทั้งหมด2เหรียญด้วยกันเป็นเหรียญร5และเหรียญช้าง3เศียรค่ะ อยู่ในชุดเลี่ยมนะคะพี่เป็นชุดเลี่ยมกรอบไม้นะคะ นี่ค่ะเก็บได้เก็บนะคะ ท่านใดที่สะสมเหรียญนะคะเหรียญกระสาบเหรียญที่ระลึกนะคะพี่ไม่ควรพลาดนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นกรอบอัดไม้นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเหรียญนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆค่ะเป็นเหรียญร5ยอดนิยมนะคะ พี่ๆดูนะคะเหรียญเก่าเดิมค่ะพระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเหรียญร5ค่ะและเหรียญช้าง3เศียรนะคะพี่ๆจุฬาลงกรณ์นะคะสยามมินนะคะพี่ๆท่านใดรับชุดนี้วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะชุดนี้นะคะ ที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะวันนี้แบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะเป็นเหรียญร5นะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข3ค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบค่ะเนื้อลงยางามๆเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะพี่ๆจะได้รับพร้อมในกล่องเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะเหรียญพ่ออีวัดสัตหีบนะคะเป็นเนื้อลงยาสีขาวนะคะตรงจีวรก็ลงยาสีส้มนะคะพี่ท่านใดศรัทธาเหรียญพ่ออีนะคะหน้าตาท่านชัดนะคะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะด้านหลังค่ะพี่เหรียญงามมากๆเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะด้านข้างค่ะพี่ๆดูนะคะเป็นเหรียญหนาเลยนะคะด้านข้างขอบตัดท่านชัดนะคะ สวยมากๆค่ะไม่ว่าจะดูมุมไหนนะคะพี่ๆเหรียญสวยมากๆเลยนะคะเหรียญพ่ออีนะคะท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ปล่อยให้เลยที่500 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข4ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่เหรียญพ่อฉุยนะคะเนื้อลงยาเช่นกันค่ะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะองค์พระจะเป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆแล้วก็ลงยาเต็มเลยนะคะท่านใดศรัทธาพ่อฉุยรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆแบ่งปันกันไปนะคะวันนี้ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะนี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่เนื้องามมากๆเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะเหรียญพ่อฉุยนะคะ นี่ค่ะ ลงยาสีขาวสีน้ำเงินตรงจีวรก็ลงยานะคะหน้าตาองค์เหรียญท่านชัดนะคะ แบ่งปันนะคะที่500บาทเท่านั้นค่ะพี่500บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นหัวช้างของหลวงพ่อเดิมนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะพี่นี่ค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะด้านในเป็นแกะสลักเป็นรูปเศียรช้างของหลวงพ่อเดิมด้านหลังมีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะนี่ค่ะรอยจานยันของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นหัวช้างเศียรช้างนะคะแกะสลักได้งดงามค่ะพี่ๆดูตรงเขี้ยวตรงนี้นะคะพี่นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะโค้งโค้งเลยนะคะทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะคะพี่ โค้งแล้วก็มา จรดกันอยู่ตรงกลางนะคะงวงช้างงดงามมากๆค่ะนี่ค่ะหน้าตาองค์เศียรช้างนะคะพี่ สวยมากๆเลยนะคะลายเส้นคมค่ะท่านใดสนใจนะคะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะเศียรช้างนะคะที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข6ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระหางหมากนะคะพี่ๆหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะวัดท่าซุงค่ะตรงองค์พระตรงนี้นะคะพี่ดูนะคะองค์ลงรักปิดทองเต็มองค์พระเลยนะคะ นี่ค่ะที่สำคัญนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับพี่ๆไปเลยนะคะท่านใดนะคะมีสร้อยคออยู่แล้วองค์นี้ไปสวมใส่ได้เลยนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเลี่ยมที่ไหนนะคะพี่ด้านหลังนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะตรงองค์หลวงพ่อนะคะก็องค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะ พระคำหมากรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่600บาทค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข7ค่ะรายการนี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะนี่ค่ะเนื้อทองนะคะองค์ลงรักปิดทองนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อว่านนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะหน้าตาองค์พ่อทวดท่านชัดนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะนี่ค่ะลงยางามๆเลยนะพี่เป็นตลับองค์พระนะคะด้านหลังค่ะเป็นแกะสลักงดงามเลยนะคะลายไทยนะคะพี่รายการนี้พร้อมห่วงเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นนะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข8ค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเช่นกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะหลวงพ่อทวดอยู่ในชุดชานหมากแห้งนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะคะและก็เป็นเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆอยู่ในชุดเลี่ยมชานหมากเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะตรงหัวตรงนี้ก็มีสายสิญจน์มีผ้ายานผูกนะคะพี่ๆ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะหลวงพ่อทวดนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ นะคะเป็นหลังหนังสือนะคะแล้วก็เป็นเม็ดแตงอยู่ในชุดชานหมากแห้งค่ะ600บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลข9ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญราชการนะคะเหรียญราชการค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ รายการนี้ค่ะบรมราชาธิราชนะคะพี่ๆเหรียญกลมนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาไม่พลาดนะคะพี่เก็บได้เก็บนะคะนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะเป็นเหรียญปราบฮ่อค่ะหากันยากนะคะพี่ๆเหรียญปราบฮ่อนะคะท่านใดสนใจเหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่ องค์นี้นะคะที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ นี่ค่ะเหรียญราชการนะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านใดสะสมเหรียญนะคะพี่อยากให้ได้ชมกันนะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ600บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะรายการนี้นะคะเป็นสมเด็จเจ้าพระโคนะคะหลวงพ่อทวดเป็นวัดพระโคจังหวัดสงขลาค่ะเป็นเนื้อว่านนะคะนี่ค่ะท่านดูด้านในนะคะคราบไข่นะคะขึ้นตามซอกองค์พระเป็นฐานดอกบัว2ชั้นดอกบัวเด้งทุกเม็ดเลยนะคะท่านดูค่ะคราบไข่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดพระโคนะคะองค์เก่าองค์งามค่ะท่านใดศรัทธานะคะปล่อยให้เลยที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นนะคะพี่องค์นี้นะคะหลวงพ่อทวดวัดพระโคด้านหลังก็จะเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆได้รับไปพร้อมกล่องเลยนะคะองค์สวยมากๆค่ะต้องไม่พลาดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดพระโคแบ่งปันวันนี้นะคะ550บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อนะคะที่หมายเลข11ค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินนะคะนี่ค่ะให้ดูกันก่อนนะคะด้านข้างค่ะ เลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะองค์หล่อโบราณท่านใดศรัทธาหลวงพ่อเงินรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ550บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ550บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นชินราชใบเสมาค่ะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะฐานสูงนะคะพี่ๆชินราชใบเสมานะคะ เนื้อสำริดเงินมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนาคนะคะด้านบนมีหูห่วงนะคะพี่ๆเป็นพระกุนะคะ เนื้อสำริดเงินชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงค่ะท่านใดศรัทธาองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่500บาทค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข13ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆพระซุ้มกอเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ นี่ค่ะพระซุ้มกอนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะด้านข้างเป็นเลี่ยมจับขอบนาคนะคะพี่ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนของท่าน นี่ค่ะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีนะคะหลวง พระซุ้มกอรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข14ค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระ ลีลานะคะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นพระลีลานะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ท่านใดสายพระกุนะคะพี่ๆพระลีลาพิมพ์สองหน้านะคะ นี่ค่ะเนื้อเมฆสิทธิ์ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่500บาทค่ะ500บาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข15ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะด้านหน้าตอกโค้ดหมายเลข1ค่ะท่านดูนะคะลูกประคำนะคะ สวยชัดเลยนะคะตอกโค้ดเลข1สวยๆค่ะด้านหน้านะคะพี่ๆดูนะคะดวงตาจมูกนะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะลายเส้นคมลึกสวยมากๆเลยนะคะพี่พร้อมห่วงเดิมๆนะคะหลวงปู่หมุนนะคะบ้านจานท่านใดศรัทธาเหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ วัดบ้านจานตำบลจานนะคะอำเภอกันทราภิรมย์จังหวัดศรีสะเกษค่ะอายุท่าน103ปีนะคะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะพี่ ท่านใดสนใจปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะเนี่ยค่ะกล้องอาจจะเบลอนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวซูมให้ชัดๆค่ะ นี่ค่ะขอบตัดนะคะลายเส้นขอบตัดชัดๆค่ะ เหรียญปู่หมุนนะคะ เห็นกันไหมคะพี่ๆยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระสวยนะคะเนื้อสวยฉ่ำมากๆเลยนะคะพี่ปล่อยให้เลย550บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข16ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆนะคะเหรียญนี้อยากให้มาชมกันนะคะพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เหรียญนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะแสงไฟอาจจะสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ พอกันนะคะวัดพญาตการามนะคะ550บาทเท่านั้นค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ550 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข17นะคะ รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเป็นเหรียญปี12นะคะพี่ๆได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ1เหรียญเท่านั้นนะคะท่านใดจะมีบุญบารมีวันนี้ได้ไปครอบครองน้องยินดีมากๆเลยนะคะนี่ค่ะท่านใดสายหลวงพ่อคูณลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะหลวงพ่อคูณปี12ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะที่สำคัญมีรอยจานนะคะพี่ๆมีรอยจานท่านชัดนะคะขออนุญาตนำเหรียญออกมาจากกล่องนะคะให้พี่ๆได้ชมกันชัดๆค่ะ นี่ค่ะเหรียญนะคะหน้าเหรียญนะคะพี่ๆดวงตานะคะจมูกหูนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณปี12ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เป็นวัดแจ้งนอกในเมืองราชสีมาเป็นเหรียญปี12นะคะด้านหลังรอยจานยันท่านเต็มค่ะท่านใดสนใจเหรียญนี้นะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเช่นกันค่ะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นเหรียญปี17นะคะพี่ เหรียญปี17นะคะรายการนี้นะคะ เนี่ยค่ะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ หน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะดวงตาจมูกนะคะพี่ๆปล่อยให้เลยนะคะองค์นี้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะท่านใดได้ไปในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณท่านเยอะนะคะท่านใดสายเก็บหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญนี้ไม่พลาดนะคะพี่ด้านหน้าตอกโค้ดชัดๆเลยนะคะเหรียญสวยค่ะนำไปเลี่ยมใส่กรอบบูชากันได้นะคะวันนี้แบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อคูณนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้น้องยินดีมากๆเลยค่ะคุณท่านปี17นะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข19ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะปี17ค่ะหรือรุ่นเสือเพ่นนะคะพี่ รุ่นเสือเพ่นของหลวงพ่อสุดนะคะเลี่ยมกรอบค่ะด้านหน้านะคะพี่ก็จะมีอักขระนะคะหลวง ปู่สุดนะคะ หลวงพ่อสุดเรื่อง ปี17นะคะรุ่นเสือเพ่นค่ะ ด้านหลังนะคะท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะหลวงปู่สุดนะคะพี่ๆหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข20ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นล็อกเก็ตเหนือดวงของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะล็อกเก็ตท่านนะคะท่านใดสนใจศรัทธานะคะให้ทันกันค่ะด้านหลังนะคะ มีตะกรุดฝั่งตะกรุดด้วยกัน3ดอกนะคะพี่ๆมีหมายเลขนะคะ306ค่ะหมายเลข306ต่อโค้ดศิรานะคะสสราลอลิงนะคะพี่ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทท่านใดรับองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้น1องค์นะคะพี่ๆล็อกเก็ตหลวงปู่ท่านนะคะรูปภาพหลวงปู่ท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข21ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นเหนือดวงค่ะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะเหนือดวงเป็นปี62เป็นเหนือดวงรุ่นแรกหลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะพี่หากท่านใดอยากเก็บเพิ่มหรือยังไม่มีเก็บนะคะวันนี้นะคะพี่ให้ทันกันนะคะ1องค์เท่านั้นนะคะนี่ค่ะต่อโค้ดศิราชัดๆนะพี่ นี่ค่ะลายเส้นนะคะตรงหางตาตรงจมูกนะคะเหรียญสวยมากๆเลยค่ะ เหนือดวงองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำท่านใดรับปล่อยให้เลย550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เหนือดวงรายการนี้นะคะปี62ค่ะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะอายุท่าน75ปีนะคะพี่ๆสวนทรงแก้แปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเหนือดวงรุ่นแรกนะคะ เก็บได้เก็บนะคะพี่ๆในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ เหรียญหลวงปู่ศิราท่านนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะพี่ นี่ค่ะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะผิวมันๆผิวงามๆค่ะพี่ ไม่พลาดนะคะ ต่อมาค่ะมาที่รายการที่22ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญสุดท้ายแล้วนะคะเนื้อดวงแดงเนื้อดวงปี62นะคะพี่เนื้อทองแดงค่ะมีมาแบ่งปันให้ชมกันนะคะ ท่านใดศรัทธาให้ทันกันนะคะพี่ๆ นะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะท่านใดไว้ได้ไปได้เหรียญนี้ไปแน่นอนค่ะ นี่ค่ะดวงตาจมูกต่อโค้ดศิรานะคะแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะท่านใดสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่ๆ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะองค์นี้เป็นเหนือดวงรุ่นที่2นะคะ เนี่ยค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านใดอยู่รับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะพี่ๆหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทปี62นะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญสวยค่ะพี่ไม่ต้องพูดเยอะนะคะเหรียญนี้เหรียญงามจริงๆค่ะไม่พูดเยอะนะคะให้พี่ได้ดูกันเองนะคะ ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็สวยนะคะรายการนี้แบ่งปันกันไปนะคะ550 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะพี่หนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระให้ชัดเจนนะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะนะคะ ท่านใดปิดทานจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะน้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆมาแบ่งปันให้ท่านได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ